สวัสดีครับนี่คือ TV 360 องศาเรื่องเด่นเย็นนี้กับผมธนินวัฒน์พัฒนาวิรคุณนะครับวันนี้มาดูคำเตือนคุณผู้ชมให้เตรียมปรับตัวอีกสองวันจะเข้าสู่ฤดูแล้งกันแล้วครับ ฤดูแล้งอย่างเป็นทางการนั้นจะเริ่มในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนของทุกปีไปสิ้นสุดวันที่สามสิบเมษายนปีถัดไปนะครับดังนั้นอีกสองวันข้างหน้านี้แล้วฤดูแล้งอย่างเป็นทางการจะเริ่มขึ้นในประเทศไทยคุณผู้ชมเตรียมการรับมือกันหรือยังครับจากกราฟิกข้อมูลอากาศครอบครัวข่าวสามตรวจสอบสภาพอากาศพบว่าประเทศไทยตอนบนนั้นกำลังถูกปกคลุมไปด้วยความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากจีนซึ่งเป็นอากาศแห้งและเย็นจึงทำให้ตอนบนนั้นมีฟ้าโปร่งครับมีบ้างที่มีกลุ่มเมฆที่มีศักยภาพเป็นฝนอยู่ทางตะวันตกไปจนถึงภาคใต้เลยนะครับแต่อิทธิพลของลมตะวันออกที่พัดพาความชื้นจากทะเลเข้ามาครับแต่ไม่ให้ฝนแบบได้น้ำได้เนื้อนะครับโดยเฉพาะในการวิเคราะห์ปริมาณน้ำฝนรวมรายสัปดาห์ของกรมอุตุนิยมวิทยาที่ความน่าจะเป็นที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าฝนตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมหรือช่วงสัปดาห์แรกของการเข้าสู่ฤดูแล้งอย่างเป็นทางการนั้นโมเดลพยากรณ์ชี้ว่าเป็นสีขาวครับหรือแทบไม่มีฝนตกในระดับที่ให้น้ำแก่ประเทศไทยตอนบนเลยนะครับดังนั้นฝนธรรมชาติไม่ช่วยแล้วมาดูสถานการณ์น้ำน้อยบ้างนะครับนายธเนศสมบูรณ์ผู้อำนวยการศูนย์ประมวลวิเคราะห์สถานการณ์น้ำกรมชลประทานบอกว่าพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบจากความแห้งแล้งก่อนเพื่อนในภาคเหนือก็คือพื้นที่ในเขตชลประทานเขื่อนแม่กวงจังหวัดเชียงใหม่นะครับเขื่อนทับเสลาจังหวัดอุทัยธานีด้วยนะครับขณะที่ภาคอีสานนั้นพื้นที่จะเจอกับความแห้งแล้งก่อนก็คือพื้นที่ชลประทานในเขื่อนในเขตของเขื่อนห้วยหลวงอุดรธานีนะครับน้ำอูนสกลนครอุบลรัฐขอนแก่นและลำตะคองลำพะเพิงและลำแซะในจังหวัดนครราชสีมาครับและช่วงที่พีคแล้งสุดที่ทำให้เกิดภัยแล้งได้ในหลายๆจังหวัดทั่วประเทศนั้นจะเริ่มในเดือนกุมภาพันธ์ไปจนสิ้นสุดแล้งเดือนเมษายนเลยนะครับนี่คือข้อมูลที่นำมาเตือนคุณผู้ชมให้เตรียมรับมือกับฤดูแล้งไทยที่จะเริ่มขึ้นในอีกสองวันข้างหน้านะครับเรียนรู้ปรับตัวรับมือและปฏิบัติตามคำแนะนำของทางราชการโดยเฉพาะการงดทำนาปลังหน้าแล้งนี้ทุกท่านจะรอดจากหน้าแล้งได้อย่างมีความสุขครับ ส่วนลักษณะอากาศของวันพรุ่งนี้เป็นอย่างไรเราจะมาติดตามกันต่อเลยนะครับ พรุ่งนี้อากาศทั่วไทยจะอุ่นขึ้นกว่าวันนี้เหตุเพราะว่ามวลเย็นมีกำลังอ่อนนะครับเหนืออีสานจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าและมีหมอกด้วยต่ำสุดภาคเหนืออยู่ที่ ยี่สิบสอง องศายอดดอยทางเหนือยังต่ำสุดที่ สิบ องศาอีสานตอนล่างตะวันออกภาคกลางและภาคใต้ยังมีลมตะวันออกพัดปกคลุมความเสี่ยงฝนจึงยังอยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยระวังฝนที่เพชรบุรีถึงนครฝั่งอันดามันฝนจะเสี่ยงที่ระนองถึงกระบี่ครับสำหรับการเตือนฝนคนกรุงและปริมณฑลคืนนี้นะครับกรุงเทพชั้นในโดยเฉพาะรอบแม่น้ำเจ้าพระยาต่อเนื่องกรุงเทพตอนเหนือหนึ่งทุ่มวันนี้ยังไม่พ้นความเสี่ยงฝนนะครับใครมีแผนเดินทางผ่านกลางเมืองนั้นให้ระวังฝนตกรถติดไว้ด้วยส่วนดึกๆปทุมธานีนคร นนทบุรีและนครปฐมอาจจะมีฝนตกหนักได้นะครับ เรามาตามกันต่อในช่วงข่าววันใหม่เลยนะครับเพราะนี่คือ ทีวี สามร้อยสิบองศาสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย กาแฟบัดดี้บีน ทรี in วัน Extra Roast